ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาดูวิธีการ สร้างแม่พิมพ์นะครับ อุปกรณ์ก็มีเพียงเท่านี้เองนะครับ ก็คือต้นแบบนะครับ ที่เราได้ปั้นเอาไว้ แล้วก็แผ่นรองครับ จะเป็นแผ่นพลาสติก ก็ใช้ได้นะครับ มีภาชนะสักอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ ผ้ากอซนะครับ ตอนนี้ผมจะลองเท น้ำยางพารานะครับ ก็ไปที่ภาชนะ แม่พิมพ์ อันประมาณขนาดนี้นะครับ แล้วก็ใช้ยางพารา ไม่ต้องเยอะมากนะครับ บางคนขนมาเป็นแกลลอนหรือเป็นขวดใหญ่ๆนะครับ ก็หาขวดเล็กๆอะไรใส่มาก็ได้ ถ้าใครจะมาทำที่โรงเรียนนะครับ หรือใครจะทำที่บ้านก็ สามารถทำได้ครับวิธีการลองมาดูนะครับ เราไม่ได้เทไป ทันทีทั้งหมดนะครับ เราค่อยๆหยอดไปนะครับ ค่อยๆหยอดไปให้มัน ทั่วทุกซอกทุกมุม ให้มันครอบ ครอบคลุมนะครับ ต้นแบบ ให้ได้มากที่สุดนะครับ นี่คือการ เทยางพาราไป รอบแรกนะครับ ดูผมกังวลตรงซอกจมูกมากเลยครับ แต่เดี๋ยวเราน่าจะหาอุปกรณ์อะไรที่ จะทำให้มัน เ, เกลี่ย น้ำยางพาราน่ะ ไปให้มันโดนต้นแบบทุกซอกทุกมุมนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ ดูตอนนี้ใช้ น้ำยางพาราไปไม่มากครับ ก็เทไปให้เยอะที่สุด เห็นนะครับ ประมาณนี้ หลังจากนั้นก็หาไม้บรรทัดหรืออุปกรณ์อะไรก็ได้ที่มัน เหมาะกับการปาดเหมาะกับการ เกลี่ยนะครับ บางคนใช้นิ้วเลยก็สามารถทำได้นะครับ ก็ให้ทั่วทุกซอกทุกมุมนะครับ ตรงไหนที่มันหยดไปที่พื้นแล้วก็ ปาดขึ้นมา ตรงนี้นะครับ ก็ปาดขึ้นมาใช้ เคลือบต้นแบบให้หมดนะครับ อันนี้คือชั้นยางพาราที่ชั้นที่หนึ่งครับ อันนี้จะชิดกับต้นแบบเลยนะครับ เราก็ ต้อง ทำให้มันทั่วนิดนึงนะครับ แล้วก็รอให้แห้งสนิทก่อน ถึงจะ ทำ เทน้ำยางพารารอบที่สอง ถ้าจะให้ แม่พิมพ์นั้นหนาขึ้นนะครับ รอบแรกถ้าทั่วแล้วก็พอได้นะครับ จริงๆควรจะให้มันไปสุดที่พื้นเลยนะครับ มันจะได้เป็นเหมือนกับ เอ่อ เป็น ภาชนะ สมมติแม่พิมพ์เสร็จแล้วเนี่ย มันจะได้เป็นเหมือน ลักษณะคล้ายถ้วยชามนะครับ ที่ มีเป็นช่อง สำหรับใส่ น้ำซุปหรือใส่ ของเหลวลงไปได้ เดี๋ยวจะเอาแบบสำเร็จมาให้นักเรียนชมด้วยนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เราก็ปาดไปจนทั่วเลยนะครับ ยางพาราเนี่ยธรรมชาติมันก็จะแห้งช้าสักหน่อยนะครับ ผมเคยทดลองกับพัดลมแล้วนะครับ ก็ ช่วยให้แห้งเร็วขึ้นนะ เอาพัดลมจ่อเลยนะครับ ใครมาทำที่โรงเรียนก็จะต้องอาศัยความอดทนหน่อยนะ พอทำเสร็จแล้วเนี่ย ก็ต้องหาที่วางไว้ให้ดีๆนะครับ อย่าไปเคลื่อนย้ายบ่อยๆ วางนิ่งๆให้มันแห้งโดยธรรมชาติของมันเอง หรือเอาไปตากลม หาจุดตากลมก็ได้นะครับ สำหรับใครที่ทำที่บ้านก็สบายๆนะครับ ก็ ทำเสร็จแล้วก็วางไว้เลย ทำเสร็จแล้วก็ วางไว้ หรือเปิดพัดลมแล้วก็ เอา แม่พิมพ์นั้น จ่อลมไว้ก็ได้นะครับ ก็แห้งเร็วขึ้น ด้านนู้นรู้สึกจะเหลือพื้นที่ที่ยังไม่โดนยางพาราอีก นิดนึงนะครับ ผมก็เลยเติมไป อย่าหนามากนะครับ เพราะว่า หนามากก็จะทำให้แห้งช้าครับ ค่อยๆค่อยๆหยด ค่อยๆหยอดไปนะครับ ค่อยๆหยด ค่อยๆหยอดไป ใครไม่มีอันนี้เขาเรียก เกรียงนะครับ จริงๆเอาไว้ปาดสีแต่ผมมา ดัดแปลงนะครับ เอาไว้ระบายสี ในลักษณะ knife painting นะครับ แต่เห็นมัน จับแล้วกระชับมือดีก็เลย เอามาเกลี่ย เกลี่ยน้ำยางพารานะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค รู้สึกว่าน้ำยางพารานี่เคลือบทั่วแล้วนะ เคลือบทั่วต้นแบบแล้ว ตรงไหนที่มัน หนาเกินก็เราก็ ปาดออกมานะครับ โอเค น่าจะครอบคลุมแล้วนะ ฝั่งนู้นเช็คให้ดีครับ ให้มัน ให้มันครอบคลุมที่สุดนะครับ โอเค รอบแรกครบถ้วนทุกพื้นที่ เอาครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ พอทุกที่เนี่ยเต็มไปด้วย ยางพาราแล้วนะครับ ก็ ขั้นตอนต่อไปก็คือ ผ้ากอซครับ อ่าก็ เรียบร้อยนะครับ ก็ ผ้ากอซก็เตรียมไว้เลย ผ้ากอซนี่เส้นใยธรรมชาตินะครับ เราเราจะแบ่งก็ได้นะหรือแผ่นใหญ่ๆเลยก็ได้ ผมคิดว่า แบ่งจะดีกว่า ลองดูนะครับศิลปะคือการทดลองบางทีมีสำเร็จล้มเหลวผิดพลาดแต่ ทุกอย่างคือการเรียนรู้นะครับ อย่าไป กังวลจนเกินไป ปึ๊บแปะยังไงดีล่ะก็ลองแปะดูเลย เอาละตรงนี้ก็ได้นะครับอ่าโอเค นี่คือผ้ากอซนะครับ ในขณะที่ ยางพาราชั้นที่หนึ่งก็ยังไม่แห้งเลยนะครับแต่ว่าก็ติดผ้ากอซลงไปเลยก็ สามารถทำได้นะครับค่อยๆนะครับ ติดให้มันแนบ จน ซึมไปนะครับ จนมันเหมือนกับ ผ้ากอซเนี่ยซึมซับ น้ำยางพาราครับ <laughs> จริงๆผมมีไม้ เกรียงเนี่ย ก็เอามาทำได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้นิ้วหรอก ใช้นิ้วแล้วก็มือเปื้อนนะครับ อืม ผ้ากอซนี่ก็ทับๆกันไปมาได้ ผ้ากอซนี่ก็น่าจะเส้นใยธรรมชาตินะมันก็ซึมซับน้ำยางพาราที่สำคัญมันมันคือโครง โครงของ ชิ้นแม่พิมพ์เหรอครับมันช่วยทำให้ เหมือนกับเป็นกระดูกนะครับอืม ร่างกายคนเรายางเนี่ยเป็นเนื้อนะ <laughs> เป็น ส่วน ไอ้ผ้ากอซนี่เหมือนกระดูกอ่อนนะครับคอย ตรึง ยางให้มันมีโครงเป็นรูปร่างเหมือนกับ ต้นแบบของเรา ก็ทำ ผ้ากอซให้มันแนบที่สุดนะครับ โอเค จริงๆหนึ่งชั้นบางทีอาจจะ สำเร็จเลยก็ได้นะครับ หนึ่งชั้นเนี่ย เหลือผ้ากอซอีกตรงนี้ ก็คลุมเข้าไปครับ โอเคเลย ไปต่อ ใครไม่มีเกรียงอย่างนี้ ก็หาแผ่นหรือไม้พลาสติกหรือ อะไรก็ได้นะครับ วัด วัสดุที่ใช้ทดแทนกัน เป็น ช้อนพลาสติก ที่แถมมากับร้านสะดวกซื้อหรือร้านอาหารก็ได้นะครับ ก็ใช้แทนกันได้ ก็ให้แนบไปครับ ช่วยแห้งเร็วขึ้นด้วยนะครับผ้าก๊อซ อืม ไม่ยากครับ แต่บางคนใจร้อนครับรีบไปดึง ดึงแม่พิมพ์กับตัวต้นแบบ ในขณะที่มันยังไม่แห้งเนี่ยก็จะเกิดปัญหานะครับ อืม แล้วก็ไอ้ตรงเกินมันเราก็ซ้อนพับไปได้เลย ตักยางพารามาเติมตรงนี้อะไรอย่างนี้ก็ได้ ลองดูครับเป็นการเรียนรู้ทั้งสิ้นนะครับสำเร็จ ล้มเหลว อันนี้เป็นรอบที่หนึ่งเท่านั้นเองนะครับ แต่ใครจะเติมยางพาราต้น แม่พิมพ์ให้มันหนาขึ้นนะครับ ก็ สามารถ ทำได้นะครับให้มันหนาขึ้นแต่ ควรจะให้ชั้นที่หนึ่งนั้นแห้งก่อนนะครับอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเทชั้นที่สองเข้าไป เพราะว่าอะไรครับชั้นที่หนึ่งเนี่ย เป็นส่วนที่มันติดกับแม่พิมพ์นะครับ ถ้าไอ้ส่วนที่ติดกับแม่พิมพ์ยังไม่แห้งนะครับ แล้วเราเทชั้นที่สองไปชั้นที่สองแม้จะแห้ง แต่มันทำให้กั้น อากาศที่มัน ทำให้อากาศไม่เข้าไป โดนส่วนที่น้ำยางพาราเนี่ยมันไปกั้นอากาศนะครับ ให้ส่วนที่น้ำยางพาราที่ชิดกับแม่พิมพ์เนี่ย มัน ยังไม่แห้งครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยนี่ตอนนี้ก็ รออย่างเดียวครับ รอให้มันแห้งนะครับเมื่อแห้งแล้วก็จะทำ รอบที่ สองนะครับ หรือบางทีรอบแรกเนี่ย ถ้ามันเซ็ตตัวดีๆนะครับยางพารามีความเข้มข้นหนาพอสมควรก็ สามารถทำได้ในรอบเดียวเลยครับ โอเค มีคนถามทำไมไม่ให้ทำรูปอื่น อ่า เอ่อ รูปนี้ฝึกจากรูปนี้ดีกว่าครับ เป็น ก็เป็นเพียงแค่คำแนะนำจากผมครับ จริงๆจะทำลายประจำยามทำอะไรก็ได้นะครับ ทำได้หมดเลยครับ สร้างแม่พิมพ์ขึ้นมา ก็ใช้วิธีคล้ายๆกันลักษณะนี้ลองไปดัดแปลงดูนะครับ อันนี้มันเป็นโครงสร้างใบหน้าแบบง่ายๆครับ แล้วก็ ความเหลี่ยมมุมอะไรมันไม่ไม่ซับซ้อนจนเกินไป บางทีลายประจำยามหรืออะไรที่เราทำยากๆมันมี มันมีรายละเอียดมีแง่งมีอะไรเยอะนะครับ แต่จริงๆทำได้หมดครับ ลองลองดู ใครทำอันนี้เป็นก็ไปทำลองฝึกดัดแปลง ทำรูปอื่นๆได้นะครับ โอเค ทีนี้ก็ อย่างเดียวก็คือ รอเท่านั้นเองนะครับ ใครจะเอาพัดลมไปจ่อไว้หรือก็ เอา ไปตากลม หน้าบ้าน ก็สามารถทำได้นะครับ นี่คือ รอบที่หนึ่ง อ่าเดี๋ยวเอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับ ห้างานชิ้นนี้ครับ ต้นต้นแบบเดียวกันนะครับ ใช้ต้นแบบอันนี้แหละ <laughs> พอแยกแม่พิมพ์ออกจากต้นแบบแล้วก็ ไอ้ต้นแบบยังดีอยู่เลยครับ ต้นแบบอ่ะยังดีอยู่เลย ก็เลยเอามาสร้างแม่พิมพ์อีกอันนึงเนี่ย อันนี้เป็น เรียกว่าสมบูรณ์ทีเดียวนะครับ อันนี้ ใช้เพียงแค่ หนึ่งรอบ กับ รอบที่สองอ่ะบางๆเลยนะครับ ก็สามารถได้แม่พิมพ์ อันนี้ขึ้นมาได้ มันก็เซ็ตตัวแข็งครับ ก็จะเห็น เส้นใยนะครับ ถ้าสังเกตดีๆก็จะเห็น เส้นใยของผ้าก๊อซอยู่ข้างในนี้นะครับ แต่ด้านในมันเนียนเรียบมากนะครับ ผ้าก๊อซมันจะอยู่ เหนือ ยางพาราขึ้นไปนะครับ เนี่ยเราก็ ขั้นตอนของการสร้างแม่พิมพ์ จะว่าง่ายก็ง่ายนะครับ จะว่า ยากก็ ยากนิดเดียว <laughs> อยากให้ทุกคนลองทำนะครับ เป็น กระบวนการทำงานศิลปะอีกอย่างหนึ่ง บางทีเราปั้นอะไรขึ้นมาเนี่ย มันก็เป็นจากดินน้ำมันนะครับ มัน ทำอะไรต่อไม่ได้นะครับ บางทีคนมาเดินเหยียบมันก็พังเลย อันนี้เนี่ยเป็น ศิลปะที่มีลักษณะ เอ่อ เราสร้างซ้ำได้เป็น เป็นระบบอุตสาหกรรมเลยครับ มีอันนี้อันนึงเนี่ยเราผสมปูนนะครับ แล้วก็เทเข้าไปนะครับ ปูนเซตตัวแล้วก็ดึงแยกออกจากแม่พิมพ์ ก็จะได้รูปรูป รูปเดียวกับ แม่พิมพ์ข้างในนี่แหละครับ แต่เป็นปูน เราสามารถระบายสีระบาย ตกแต่งออกแบบอะไรเพิ่มเติมได้อีกนะครับ ก็ลองดูครับ เบื้องต้นสร้างแม่พิมพ์นี้ให้สำเร็จก่อนครับ ไอเทปูนไปเข้าไปในนี้ แล้วก็รอปูนเซตตัวแข็งเนี่ย อันนั้นมัน ง่ายแล้วครับ นะครับ มาทำอันเท่านี้ ใครมีเวลาว่างครับ ก็ทำอันประมาณนี้ ใครเวลาน้อยลองลดลงครับ เอาต้นแบบแค่นี้พอก็ได้ครับ ยิ่งใช้ยางพาราน้อยไปใหญ่เลย นะครับ โอเค ใครจะนำยางพาราไม่ต้องนำแกลลอนใหญ่หรือขวดใหญ่มานะครับ เอาให้ว่า ทำที่โรงเรียนนะ ก็แยกใส่ภาชนะมา มีฝาปิดซะหน่อยนะครับ โอเคครับ แล้วก็ค่อยๆทำกันไปนะครับ ใครสะดวกทำที่โรงเรียนก็ทำที่โรงเรียนได้นะครับ ใครสะดวกทำที่บ้านก็ทำที่บ้านได้ โอเคครับ นี่ตอนนี้ก็รอแห้งนะครับ เดี๋ยว ก็จะเอาไปตากลมซะหน่อยนะครับ หรือถ้าอยากให้แห้งเร็วก็ เปิดพัดลมจ่อเลยนะครับ พอแห้งแล้วมันก็จะกลายเป็นสี เหลืองๆแบบนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งมันก็จะออกเหลืองขึ้นเรื่อยๆ เหลืองขึ้นเรื่อยๆ แล้วจนเป็นสี ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ขอให้ทุกคน ประสบความสำเร็จนะครับ ถ้าล้มเหลวก็ พยายามอีกครั้งหนึ่ง เมื่อกี้เจอเด็กนักเรียนครับ วันแรกเขาทำไม่สำเร็จครับ วันที่สองบอก ผมสร้างแม่พิมพ์ได้แล้วนะครับ <laughs> ก็ยินดีด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ